สวัสดีครับทุกท่าน ผมชื่อเจ เป็นช่างตรวจประเมินสภาพรถยนต์มือสองจากบริษัท CARSOME วันนี้ทาง CARSOME จะมาแนะนำจุดสังเกตหลักๆ ห้า จุดที่ใช้ในการประเมินสภาพรถยนต์ เพื่อนๆทุกคนสามารถทำได้เองที่บ้านง่ายๆครับ โดยปกติแล้วการตรวจสอบสภาพรถยนต์ หนึ่ง คัน ตามมาตรฐานของ CARSOME จะมีจุดตรวจสอบทั้งหมดด้วยกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุด ทางเราได้คัดจุดสำคัญสำคัญออกมาทั้งหมด ห้า จุด ซึ่งถึงแม้เพื่อนๆจะไม่ใช่ช่าง ก็สามารถตรวจสอบได้เองครับ ในจุดแรกคือการตรวจสอบสภาพภายนอกของรถยนต์ เริ่มต้นเลยให้เราลองสังเกตดูนะครับว่าระดับความเข้มของสี ความเป็นประกายของสีในแต่ละชิ้นส่วน มันดูสม่ำเสมอเท่ากันหมดหรือเปล่า ถัดมาให้เราสังเกตในเรื่องของช่องไฟระหว่างชิ้นส่วน ว่าความห่างของช่องไฟเนี่ยดูแล้วเท่ากันสวยงามดี สาม ให้เรามองในเรื่องของรอยขีดข่วน รอยบุบ รอยกระแทก รอยแตก ไม่ว่าจะเป็นตัวโครงสร้างที่เป็นเหล็ก หรือตามกรอบไฟต่างๆนะครับ จุดที่สอง ตรวจสอบสภาพของล้อและยางรถยนต์ทั้งสี่ข้าง โดยเราจะต้องตรวจสอบดูที่ล้อว่ามีรอยบุบ รอยเบี้ยว รอยถลอกหรือเปล่า ซึ่งรอยต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดจากการใช้งานของเรานั่นเองนะครับ อาจจะตกหลุมกระแทกหรือเลี้ยวเบียดฟุตบาทก็เป็นได้ ถัดมาให้เราดูในส่วนของตัวแก้มยาง ว่าแก้มยางของเราเนี่ยมีรอยถลอก รอยฉีก รอยสึกบ้างไหม รวมถึงปีผลิตของยางด้วย ตรงแก้มยางนี่ถือเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราประมาทก็อาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายขณะขับขี่ได้ครับ การตรวจสอบบริเวณเครื่องยนต์นะครับ เริ่มแรกเนี่ยให้เรามองลงไปดูก่อนว่าบริเวณโดยรอบเครื่องยนต์นั้นมีคราบน้ำมันเกรอะกรังหรือน้ำมันรั่วซึมหรือเปล่า อาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายได้นะครับ และถัดมาให้เราลองสตาร์ทเครื่องยนต์และฟังเสียงดูว่าเสียงของเครื่องยนต์เดินเรียบดีไหม หรือมีเสียงดังแปลกๆ ถัดมาคือการตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟหน้า ไฟด้านหลัง รวมถึงไฟฉุกเฉิน ว่าระบบไฟทุกอย่างทำงานได้ปกติดีนะ และที่พลาดไม่ได้เลยคือข้อความหรือสัญลักษณ์ไฟเตือนต่างๆ บริเวณหน้าปัดของคนขับ ว่ารถยนต์ของเรามีความผิดปกติส่วนไหนไหม และถัดมาที่เราต้องตรวจสอบคือในเรื่องของระบบของเครื่องเสียง ว่าสามารถใช้งานได้นะ มีเสียงออกมาอย่างปกติ หลังจากที่เราตรวจสอบทั้งภายนอกภายในของรถยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาออกรถกันได้แล้วครับ ซึ่งจุดที่ห้าจะเป็นการตรวจสอบการบังคับเลี้ยวของพวงมาลัยและระบบเบรก ว่าทำงานได้ปกติไหม ทำง่ายๆครับ โดยการหมุนพวงมาลัย ไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายสุดหรือขวาสุด ดูว่าน้ำหนักของพวงมาลัยปกติดีไหม การหมุนแต่ละครั้งมีเสียงเกิดขึ้นหรือเปล่า อ๋อ ผมขอแอบบอกทริคในการตรวจสอบโครงสร้างรถยนต์เล็กน้อยครับ ทำได้ง่ายๆเลย โดยการดึงขอบยางประตูทั้งสี่บานลงออกมา ซึ่งไม่ได้ส่งผลต่อความเสียหายกับรถอย่างไรนะครับ เพราะดึงออกก็สามารถเก็บได้เหมือนเดิม ในระหว่างที่เราดึงลงมาเนี่ย ให้เราสังเกตดูนะครับว่า ผิวเหล็กต่างๆ ไม่มีรอยบิดเบี้ยว รอยดัด หรือรอยสนิมต่างๆ รวมไปถึงเพื่อนๆจะเห็นจุดๆลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้คือรอยเชื่อมที่มาจากโรงงาน ก็ถ้าเบื้องต้นดูแล้วไม่ผิดปกติอย่างไร ก็บอกได้ครับว่ารถยนต์ของเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน สุดท้ายนี้หากใครต้องการซื้อรถยนต์มือสองแล้วก็ สามารถนำทริคเบื้องต้น ห้า อย่างที่เราได้คุยกันไปไปใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใครต้องการความมั่นใจสูงสุดแล้วแล้วก็ เชิญดูรถที่ CARSOME ได้เลยครับ เพราะรถยนต์ของเราทุกคันได้ผ่านการตรวจสอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดถี่ถ้วนแน่นอน โดยเรานับรวมซ้ายและขวาเป็นหนึ่งจุดไม่ได้ยับแยกนะครับ เราไปพบกันใหม่กับทริคดีๆจาก CARSOME นะครับ ขอบคุณครับ
Carsome. Beep beep.